เฮ้ยโหรวยจัง
แต่ก็มีแล้วอะ Lamborghini
เว้ย
Drip Eliante, pulling up feeling like Harry Belafonte.
โอ้โห
ในเกม
โอ้
เฮ้สวัสดีครับผมทุกคนครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมเราจะพา ทุกคนไปเซอร์ไพรส์คนดูใจฟูสตอรี่ที่โรงหนังเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่า แต่เราอะจะไปเซอร์ไพรส์เขา แต่ก่อนที่จะไปนะฮะ แน่นอนต้องไปแต่งหน้าก่อน เพราะว่าหน้าสดไปหาเขาเขาก็น่าจะแบบ ฮะทำไมชิมอนหน้าสดอย่างนี้ล่ะ เราก็ต้องการแต่งหน้า makeup นิดนึง ไปดูบรรยากาศนิดนึงเดี๋ยวเราไปลุยกัน
อ้าวสำลีเข้ามาได้ไง น้องกันผีนะ
ทำไมวันนี้ต้องไปแต่งหน้าที่ตึกก่อนด้วยครับ
อ๋อ จริงๆแล้วก็ อยากดูดีให้ทุกคนแบบว่ารู้สึกว่าพอมาหาชิมอนแล้วเนี่ย รู้สึกเอ้ย ชิมอนดูดีจัง ดูดีกว่าในรูปอีกอะตัวจริงแบบดูดีมากดูดีดูโอ้ว้าวอะไรอย่างนั้นอยากหล่อเท่เหล่ท่อในสายตาทุกคนเนี่ยเราก็ต้องแต่งหน้าให้กับคนที่เขามาหาเราให้เขารู้สึกว่าภูมิใจดีใจที่แบบว่าพอมาเห็นแล้วชิมอนตรงปกว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> แต่ก็ต้องแต่งหน้านิดนึงไม่นิดอะก็เยอะอยู่แต่ไงดูดีขึ้นมา
เหล่ท่ออะ
เหล่ท่อเลยเหรอ
เหล่ท่ออะ
เขาไม่เจอท่อปะ ครับก็ประมาณนี้แล้วตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินทางไปที่เอ็มควอเทียใช่ซึ่งตอนนี้ มันมีเวลา1 ชั่วโมง กับระยะทาง1 กิโลเมตรจะดูกันครับว่ากรุงเทพจะเป็นไง จะไปทันหรือเปล่าวะทันแหละมั้ง
แล้ววันนี้จะไปทำอะไรที่มงคลเทีย
ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นแหละว่าวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์คนดูใจฟูสตอรี่ที่เอ็มควอเทียอันแน่ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยเชื่อป่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะไปเซอร์ไพรส์เขา เรามาดูกันว่าระหว่างเขาแฟนคลับหรือว่าเราชิมอนจะเขินกว่ากันก็ต้องไปดูกันนี่ก็แตกแน่เลยบอกเลย แค่ตอนเนี้ยก็ตื่นเต้นมือเปียกไปหมดแล้ว อยากเจอหลายๆคนอยากเป็นพลังบวกให้เขา
อันนี้ใจฟูเป็นผลงานล่าสุด
ใช่ครับ ใจฟูเป็นภาพยนตร์ผลงานล่าสุดเลยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจริงๆมันเป็นหนัง rom-com อะเนาะก็ romantic comedy ที่จะทำให้ทุกคนหัวใจฟูแน่นอน ไม่เชื่อไปดูรีวิวดิ เชื่อไหมว่าก็วันเขาแบบต้นปีหรือปีที่แล้วหรือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันก็มีไวรัสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งทุกคนก็อาจจะจิตใจมันห่อเหี่ยวมันไม่รู้จะมีอะไรที่ทำให้ใจฟูนี่แหละครับภาพยนตร์เรื่องนี้แหละจะทำให้คุณยิ้มจะทำให้คุณลุ้นจะทำให้คุณเสียน้ำตาหรือไม่จะทำให้คุณ โอ้มันมีหลาย หลายมวลในหนังเรื่องนี้นะครับก็อยากจะให้ลองไปติดตามดูเอง ส่วนตอนของผมนี่เอาตอนของผมเลยแล้วกัน ตอนของผมนะฮะเป็นชื่อตอนว่าคนที่เกลียดเล่นกับพี่ปั๋น น่ารักมากนะครับผมณตอนถ่ายทำอ่ะเชื่อไหมว่าเราถ่ายทำแค่ตอนกลางคืนเว้ยแล้วเป็นซีนที่แบบว่าขี่มอไซค์โคตรชอบเลย เป็นซีนขี่มอไซค์ที่สนุกมาก เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่จะได้ขึ้นรถลิก อยู่บนมอไซค์ แล้วขับตรงแบบกลางเมืองปิดถนนถ่ายคือแบบเฮ้ยไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะ
แล้วก็มี feel แบบสาวซ้อนท้ายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีสาวครับผมเรื่องนี้ฮะ
อ๋อไม่มีอ๋อไม่มีอ่ะ
เรื่องนี้ผมเป็นคนดีนะครับทำงานเก็บเงินอย่างเดียวท่านแน่
อ๋อครับ เห็นเขาแล้วเป็น messenger
ใช่ วันที่แล้วเป็น Messenger ส่งของอันนี้เป็นไรเดอร์นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนที่เกิดเหตุการณ์โควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาต้องแบบว่าสั่งของผ่านไรเดอร์ถูกไหม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมาเป็นไรเดอร์ ถ้าสมมติว่าผมเป็นไรเดอร์จริงๆ โอเคปะ ไม่โอเคหรอก แต่ชอบนะเว้ย รู้สึกว่า เป็นการทำงานที่อิสระมาก
แล้วในหนังเหมือนว่าจะเป็นเรื่องราวความรักหลายๆเรื่องมารวมกันใช่ไหมหลายๆคู่แล้วคู่ไหนดีที่สุดคู่ไหนดีที่สุด
ใช่แล้ว จะตอบคู่ตัวเองมันก็ดูไอ้นี่เกินไปอะก็ดีทุกคู่จริงๆมันก็ดีทุกคู่ซึ่งแต่ละคู่อะมันจะมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันเลยเว้ยอย่างเช่นแบบว่ามันจะมีคู่ที่อยู่คนละตึกกันบ้างแต่เราต้องมาเจอกันยังไงดีหรือว่าคู่ที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยแต่อยู่ดีมาอยู่ด้วยกันแต่ต้องใช้ชีวิตเวลาตรงนั้นด้วยกันมันก็จะเป็น moment น่ารักน่ารัก ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมันจะมี moment ใดสัก moment นึงแหละใน5เรื่องเนี่ย เชื่อปะ
เชื่อเชื่อ
ลองตอบไม่เชื่อจะไล่ไปดูหนังก่อนเลย
เชื่อเชื่อครับเชื่อเชื่อ
โธ่ ครับ <coughs> ตื่นเต้นว่าจะถึงแล้ววะ
เนี่ย
ดูดิ
นี่ใกล้ถึงวอเทียแล้ว
ถึงแล้ว เย่ เอาจริงๆว่า เอ็มควอเทียเนี่ยไม่ค่อยได้มาเลยนะทั้งที่อยู่ใกล้ตึกมากๆไม่ค่อยได้มา และทุกครั้งที่มาก็จะหาที่จอดรถไม่ค่อยได้ นี่อยากซื้อ Lamborghini เพราะแค่มาจอดที่นี่เท่านั้นเลยนะเนี่ย
โอ้ยโหรวยจัง
แต่ก็มีแล้วอะ Lamborghini
เว้ย
Huh. Drip Eliante pulling up feeling like Harry Belafonte.
โอ้โห
ในเกม
โอ้โห
เอาแล้วถึงแล้วดิรับบัตรแล้ว อ้าว
นี่ครับดีเลยดีเลย
ต้องยกมือไหว้ขอบคุณด้วยจริงๆมีพนักงานอยู่ในตู้นะยื่นบัตรให้เรา
โอ้ใช่เหรอตอนแรกคิดว่าเป็น AI มาตลอด
ไม่ใช่AI อะไรเนี่ยพนักงานอยู่ข้างในนะ
โอ้โห
พอเรากดปุ๊บเขาก็ยื่นบัตรออกมาให้ เฟอร์เจอร์ดิ
เขาน่าจะร้อนเนาะ
ข้างในมีแอร์โธ่
อ๋อในมีแอร์ด้วย
พูดไม่เคยเข้าไปแต่จริงๆแล้วไม่เคยเอ้ยเพื่อนจะชนกูแล้วเนี่ย นี่ ผมอยากได้ อยากได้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 แค่มาจอดตรงเนี้ย
โอ้เอสการ์ดด้วย
โอ้ยแต่ละคัน
กบน้อยเต็มไปหมด
โอ้ไม่แต่กบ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 เอ้ยมีเบลลี่ด้วยฮะ นี่พอร์ตไอ้เฟอร์รารี่โอ้ยพอเช่ทั้งนั้นเลย ขึ้นมาแล้ว ตื่นเต้นว่ะจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
แฟนคลับรอเซอร์ไพรส์อะไรคุณหรือเปล่าวันเนี้ย
ผมไม่รู้ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เราหรือเราจะเซอร์ไพรส์เขาเพราะว่าไม่เขียนว่าเซอร์ไพรส์ด้วย หรือว่า เซอร์ไพรส์นั้นจะเป็นเราเอง
ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าต้องไปรอลุ้นเอา ชั้นไหนดีวะเพื่อน
ที่ไหนตรงไหนมีช่อง เห็นแดงเต็มไปหมดเลยนะ
วนเวียน วนจนเวียนหัวแล้วเนี่ย เอ้าเขาออก
ไม่ทันแล้ว
บอกแล้วไม่เชื่อ เอ็มโคเทียอย่างนี้แหละ ต้องซื้อเฟอร์รารี่แล้วแหละ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวส่งทุกคนก่อน
หาที่จอดก่อน
เดี๋ยว หาที่จอดไปหาอะไรกงอะไรกินนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศตรงงานเป็นยังไงบ๊ายบายเจอกันครับ หนังเป็นไงบ้างสนุกไหมครับ แหมตอนที่ออสโดนด่าว่าโง่นี่ขับกันใหญ่เลยนะ เสียงคือแบบดังมาก อ๋อมีเสื้อใจฟูครับผม จำนวนประ5 ตัวครับผมนี่เลย อยากได้เปล่า เดี๋ยวจับฉลากเลยไหมแล้วเดี๋ยวเซ็นให้ตรงนี้เลยนะ เอาเปล่า ถ้างั้นเริ่มเลยนะ จิ้มได้เลยเหรอ
จิ้มได้เลยหลับตาจิ้มเลย
เพื่อความปลอดภัย
ไม่โดน โอเคโดนแล้ว เลขที่ออก
ตัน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 
G
จีนนี่ไม่อยู่จีนใช่ไหม แถวจีอยู่ไหนอ่ะอ๋อ เลขที่ออกครับผม
8ออกมาเลยครับออกมาเลย
แล้วก็คนที่สองครับหลับตานะ
เลขที่ออก
เหมือนอยู่ในตลาดหวยอ่ะ แถวดีครับแถวดีอยู่ไหนอ่ะโอ้อยู่ข้างบนเลยเหรอ D7 ครับผม
มาเลยครับมาเลยพี่น้อง
นี่เป็นสวยดิ
สวยแล้วสวยสุดแล้วไอ้หนุ่มทักทายกล้อง โอเคนี่ฮะ
ขอถ่ายรูปคู่หน่อย
หลบไปน้องหลบไปน้องเกะกะ
หนึ่ง สองสาม โอเคจ้า
โอ้ยขอบคุณครับ ตั้งแต่อะไรนะ จน โอ้โห โอ้โหดูแก่มากเลย
โอ้ยไม่หรอก
อายุเยอะเหมือนกันนะเรา
อ่ะนี่
ขอรูปหน่อยค่ะ
ทุกคนขอโทษทีนะพอดีว่าใช้ไมค์ไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าไมค์พังไปแล้วครับ พี่เขาปิดไปแล้วนะฮะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมดูกันนะฮะแล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกต่อกันด้วยนะครับถ้าหนังเรื่องนี้มันใจฟูจริงๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนิตยสารมียูนะครับผมขอให้ทุกคนปรบมือให้เขาหน่อยได้ไหมครับ ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อ M39 นะฮะที่มาทำสื่อให้วันนี้นะครับขอบคุณครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับไม่ได้เจอนานก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ขอบคุณมากจริงๆครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันข้างนอกครับบ๊ายบาย ครับ
ทุกคนขอถ่ายรูปรวมหน่อยค่ะ
อ่ะพร้อมครับมา1 2 3 อ่ะเดี๋ยวขอวิดีโอหน่อยนะครับดังๆว่าใจฟูนะครับ1
กลาง
2 3
ใจ ไม่พร้อมเลย
อ่ะขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบซ้อมซ้อม1 2 3
ใจ
โอเคขอบคุณครับ
โอ้ตื่นเต้นว่ะดูเหงื่อดิ
สุดยอดนะ
เดี๋ยวไปคุยข้างนอกคุยตรงนี้ได้ปะ
นะ
ได้ปะ เอาเลยครับเมื่อกี้ก็ได้เจอกับแฟนๆไปบ้างแล้วก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักดีแล้วก็เขินๆด้วยเพราะว่าไม่ได้เจอเขานานมาก
แล้วนี่ต่อไปจะทำอะไรต่อ
ตื่นเต้น ต่อไปเราจะมอบความสุขให้กับเขากันครับเพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปกับทุกคนเลยดีกว่าที่มาครับ
ตัวต่อตัว
ตัวต่อตัวเลยเพราะฉะนั้นไป ดูบรรยากาศกัน ได้ ได้มา จะรอเลยนะ
เอ็ก
นะ
ทำไมมายืนต่อแถวกับเขาด้วยอ่ะ
ผมอยากถ่ายรูปกับดาราครับ
อ๋อ
ไม่เคยพบไม่เคยเห็นดาราท่านนี้มาก่อน
ชอบอะไรในตัวเขาครับ
น่าจะเป็นนิสัยคล้ายกันนิสัยคล้ายกัน
อ๋อไม่ใช่อะไรอ่ะ
นิสัยคล้ายกัน
คือดูหนังจบก็คือไม่ได้เลยต้องขอถ่ายรูปแล้ว
ไม่จริงๆอ่ะผมดูหนังไม่จบเลยนะตอนที่เขาพอถึงตอนที่เขาต้องแสดงอ่ะผมหลับ ผมหลับอย่างเดียวผมไม่ได้ดูที่เขาเล่นเลยสักนิดเดียว
อ๋อหลับอย่างเดียวเลยเหรอ
ผมดูคนอื่นเล่น
อ๋อก็คือดูของทุกคนยกเว้น
ดูทุกคนยกเว้นของเขาครับ
อ๋อ
ก็คือมันง่วงผมทำอะไรไม่ได้ไง
แฟนคลับมือหนึ่งเลยครับคุณ
จริงครับ
แฟนคลับมือหนึ่งเลย
อีกมือหนึ่งก็น่าจะขาดเขาโดนมาตัดนะครับ
อันนี้ก็มาต่อแถวขอถ่ายรูปนะ
เป็น FC ค่ะ
อ๋อเป็น FC
ติดตามมานานแล้วค่ะ
อ๋อกี่ปีแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อ๋อครับผม
ปลื้มมาก
สวัสดีครับผมทุกคนครับ นะฮะหลังจากที่เราส่งทุกๆคนกลับบ้านไปแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยได้รับทั้งความสุข ได้รับหลายๆมวลความสุขเลยแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอหลายๆคนที่ไม่ได้เจอมานานมาก นะฮะก็ เลยรู้สึกว่าวันนี้เหมือนได้เติมพลังให้ตัวเองแล้วตอนนี้ร้อนมาก ร้อนมากร้อนมากจริงๆ
ไหนไหนฮะไหน
แต่มันจะสว่างเกินไปนะฮะเฟรมนี้ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะใจฟูสตอรี่นะครับผมที่โรงภาพยนตร์นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็มาบอกกันว่าสนุกไหม เจอกันนะครับ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ขอตัวไป หาอะไรกินก่อน บ๊ายบายเจอกันนะบ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกัน ให้ปัดดีไหม
ฝากพลิกกล้องขึ้นหน่อย
เดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบาย